เมื่อช่วงที่แล้วนะครับเราได้รู้เรื่องราวของคุณนัทก่อนที่จะมาเป็นช่างภาพใต้น้ำระดับต้นๆของประเทศนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับเราจึงอยากจะรู้ว่า Idol ท่านนี้มีความคิดยังไงกับ ยี่สิบ ปีที่ได้ใช้ชีวิตอยู่ใต้ท้องทะเลทั่วโลกครับ พี่นัทครับแล้วถ้าพูดถึงว่าสมมุติว่าคนที่ดูรายการอยู่วันนี้และเห็นพี่นัทเฮ้ยเฮ้ยมันมีอาชีพนี้ด้วยเหรอเห็นพี่นัทเป็น
ครับผม ใช่
Idol คนหนึ่งอยากจะทำตามแบบพี่นัท
ครับ
มันต้องเริ่มต้นยังไงครับ
ถ้าเกิดอยากจะดำน้ำนะครับ ก็ต้องเรียนดำน้ำ <chuckles> แนะนำอย่างหนึ่งว่าสำหรับคนที่อยากจะถ่ายภาพใต้น้ำเนี่ย
เออ
ผมอยากให้เรียนดำน้ำได้คล่อง ดำน้ำได้เหมือนเราเดินลงไปเราจะได้มีมุมมองเกี่ยวกับโลกใต้น้ำได้มากขึ้นมากกว่าการที่มาพะวงเรื่องการดำน้ำ แล้วก็ไม่เฉพาะแต่คนที่อยากดำน้ำนะครับ ผม ผมเชื่อว่าคนเราเนี่ยถ้าเกิดตั้งใจที่จะทำอะไรแล้วเนี่ย นอกจากการที่จะเดินมุ่งหาไปฝันของเราแล้วเนี่ย บางทีเราต้องรอจังหวะเวลาด้วย ถ้าเราพร้อมอ่ะ บางทีเนี่ยโอกาสมันมาหาเราโดยที่เราไม่รู้ตัวครับ
อืม อืมทำตัวเองให้พร้อมไว้ก่อนโอกาสมาปุ๊บคว้าได้ทันที
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่พี่บอกเฮ้ยมันไม่ได้หาเลี้ยงได้ดีมากสำหรับ
ใช่ครับ
คนที่ถ่ายภาพนิตยสารแต่สำหรับใต้น้ำอ่ะมันมีอะไรที่แตกต่างกันไหมเงินมันจะเยอะกว่าไหมเพราะมันอาจจะยากกว่า
ใช่ อืม อัตราเรตของการจ่ายเงินนิตยสารบ้านเราไม่ ไม่คำนึงถึงว่า ทำงานยากกว่าหรือไม่นะฮะ เราก็คำนึงถึงค่าใช้จ่ายรวมโดยรวมของนิตยสารว่าในหนึ่งเล่มเนี่ยเขาต้องคุมค่าใช้จ่ายให้อยู่เท่าไหร่ ช่วงนั้นถึงจนถึงปัจจุบันนี้ก็คือใช้ชีวิตอย่างควบคุมค่าใช้จ่ายในชีวิตไม่ให้มากจนเกินไป
อืม
เพื่อนๆผมจะรู้ว่าเพื่อนสนิทผมจะรู้ว่าผมเป็นคนที่ไม่ ไม่มีกิจกรรมในสังคม ถ้าไม่ไปทำงานก็ออกไปอาจจะไปสนามธนูยิงธนูกับเพื่อน เย็นก็กลับบ้านกินข้าวบ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็
อืม
ค่าใช้จ่ายในชีวิตน้อยครับ ในประเทศของเราเนี่ยงานสารคดีเนี่ยเป็นงานที่ถูกมองข้ามเมื่อเทียบกับงานด้านอื่นๆ
อืม
เป็นช่างภาพถ่ายแฟชั่นอย่างเงี้ยมีโอกาสที่มีงานได้ทุกวันนะครับ ค่าตัวก็วันละสองสามหมื่นอะไรก็ว่ากันไปแต่มีงานทุกวันให้ทำทุกวัน
อืม อืม
ช่างภาพใต้น้ำงานจ้างเนี่ยโอ้ยปีหนึ่งที่ผมจะได้งานงานโฆษณาจะมีสักสามหรือสี่งานเป็นอย่างมาก
ใต้น้ำเนี่ยมันมันมีการเปลี่ยนแปลงไงบ้างผมไม่ถามถึงข้างบนนะผมขอถามถึงใต้น้ำแล้วกันไอ้
ครับ ผมเพิ่งกลับจากทะเลแดง
ยี่สิบสามสิบปีที่พี่ไปมา
ผมก็เพิ่งกลับจากทะเลแดงมาเมื่อสองวันก่อน ผมไม่เคยไปทะเลแดงมาก่อนในชีวิต แต่ว่าจากข้อมูลที่เคยได้ยินมาเคยได้ได้รับฟังมาเนี่ย ทะเลแดงนี่มันเต็มไปด้วยฉลาม ลงไปนี่ฉลามเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย ผมไปมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ตลอดทั้งทริปเจอฉลามสองตัว เพราะว่ามีเรือจากเยเมนประเทศใกล้ใกล้เคียงเนี่ย
อืม
จับฉลามไปขายเป็นหูฉลามส่งส่งขายเมืองจีน
ที่ เหรอ และไอ้พวกสึนามิอะไรอย่างงี้มันทำให้ให้ใต้น้ำมันเปลี่ยนไปยังไงไหมฮะ
ถ้าถามผมนะฮะ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติเนี่ยมันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา อาจจะเป็นรอบของธรรมชาติที่ต้องเปลี่ยนแปลงด้วยตัวของเขาเอง กลับสู่สมดุลหรืออะไรก็ตาม เราควบคุมไม่ได้
ล่าสุดได้ข่าวมาว่ามันมีโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์หนึ่งของเจมส์คาเมรอนนะครับพี่
ครับ
ที่ลงไปลึกสุดของทะเล
อ๋อ นี่เป็นโปรเจกต์ที่ดังมากในต่างประเทศนะครับ แต่ผมว่าบ้านเราทำไมมันเงียบๆก็ไม่รู้นะ
ไม่มีใครรู้
ครับ National Geographic เนี่ยเขาทำโปรเจกต์อันนี้ขึ้นมา เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเคยมีคนลงไปแล้วนะครับ ลงไปแตะแล้วก็กลับขึ้นมา
อืมให้รู้ว่าเฮ้ยฉันทำได้แล้ว
ใช่แต่คราวนี้เนี่ยสิ่งที่ National National Geographic พยายามทำก็คือลงไปสำรวจ
เออ
ในบริเวณที่ลึกที่สุดของโลก ซึ่งซึ่งเรียกว่าเป็นความลับดำมืดสำหรับเรา เราไม่เคยเห็นภาพในบริเวณนั้นว่ามันเป็นยังไงมาก่อน
อืมแน่นอนมันต้องเจอสิ่งแปลกๆด้วย
ใช่ครับ แน่นอนมีมีสัตว์ประหลาดๆเยอะแยะไปหมดที่เขาบันทึกได้มา
อย่างที่พี่เล่าให้ฟังมันเหมือนจะทำตามฝันได้ทุกอย่างแต่ฝันของพี่มันไม่ได้
ใช่ครับ ไม่มีใครได้อะไรมาฟรีๆนะจริงๆแล้วอะ
เออ
ผมว่าในชีวิตของคนเราเนี่ยทุกอย่างมันมีการแลกเปลี่ยนหมดอะไม่มีใครได้อะไรฟรีๆหรอกครับ
พี่ได้ทำถ่ายภาพใต้น้ำ
สิ่งที่เราชอบใช่
แต่ว่าธุรกิจเราอาจจะต้องเลิกไปเพราะว่าไม่มีคนไปดูแลมันนี่คือต้องแลก
คือ สิ่งที่ผมต้องแลกมาคือหลักประกันในอนาคต
เออ
อย่างทุกวันนี้เนี่ยมันก็คือมีความเสี่ยงว่าอนาคตเราจะทำอะไรใช่ไหมฮะ
อ๋อนั่นมันคือเป็นจุดนั้น
ใช่ครับ
พูดถึงเรื่องดำน้ำพูดถึงเรื่องถ่ายภาพมาเยอะแล้วอยากไปบ้างอะพี่ให้พี่นัทพาผมไปได้ไหมฮะ
เดี๋ยวลองไปดูกันแล้วกัน ผมมีอยู่ที่หนึ่งใกล้ๆเนี่ยเดี๋ยวพาไป
โอเคได้ครับผมงั้นเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าครับพี่นัทจะพาผมไปฮะ
ครับ ครับผมนักดำน้ำทุกคนเปรียบเสมือนเป็นทูตที่เดินทางเข้าไปในดินแดนอีกดินแดนหนึ่งเรามีหน้าที่เดินทางเข้าไปและนำเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโลกอีกใบหนึ่งที่ซ้อนกับโลกเราอยู่เนี่ยกลับมาเล่าให้กับคนในโลกของเราได้รู้ได้ได้เข้าใจ
อืม เออ อ่า
สนับสนุนโดย Singha